มา เข้ามาสิแบกเอานี่อ้าว พี่น้อง <laughs> เข้าอะไร
สร้างเป็น
ตัวอ้วนกินหมดแล้ว วันนี้เลยใหญ่แน่แล้ว อือหือ ยังวะยังพี่น้องเลย หอยนี่ สบายดี
สบายดี มื้อนี้เฮาสองคนสิพากันมาปลูกต้นกล้วยแคมหนองสะเนาะทางหลังเฮานี่ก็สิเป็น หญ้า ที่เฮาปลูกไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงแบะพี่น้องเนาะ
โดย
นี่ หญ้าเนเปียเนาะ เฮาสิปลูกแคมหนองสะสามหนองเลย
ปลูกกล้วยแล้วก็สิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งหน่อไม้สังไพรเนาะหน่ออวบๆใหญ่ๆเลย อยู่ทางหนองหลุมเฮา แล้วก็สิมาเก็บหมักแตงแม่นำ
ซึ่งว่า หน่อไม้สังไพรเนี่ยมันบ่คือหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องมันสิเป็นหน่อสีส้มๆเนาะ แบบเวลาเฮาแกงนี่เพิ่นสิอ่อนอ่อนแล้วก็หอมพี่น้องแซ่บกว่าหน่อไม้อันเลี้ยงน้องอีก
โดย
แม่ว่าเพิ่นว่าสิเอามาเฮ็ดอันซุปหน่อไม้ว่าเฮาก็เลยสิตัดมาให้แม่เพิ่น
หน่อไม้สังไพรนี่เพิ่นว่าเอามาซุปนี่สิแซ่บกว่าหน่อไม้อันอื่นแม่เพิ่นว่าเนาะ
แม่น
แล้วก็หน่อกำลังยาวพอดีกินเลยน้องน้อยไปถางออกวังตอนเช้านี่หั้นนะพี่น้อง ก็มีบ่หลายดอกมีสองกอ
มารวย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 พี่น้องว้าย เจ้าตัวดีมาแล้วนี่ เก่งเก่งพี่น้องใจเด็ดขนาดยังวะป้าโดดลงน้ำมาสิข้ามมาหาน้องโตเกียวพี่น้อง น้ำยามนี่มันหลายเนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลยสิลอยข้ามเบิ่งนี่ เอา ไปแล่นมานี่ โอ้ปวดเฮาสิเข้ากระต่าแล้วนี่ฮะเมื่อกี้นี่ เข้าบ่เอาเข้ากระต่านี่เอาเข้ามา เข้ามาสิแบกเอานี่อ้าว พี่น้อง เอา เข้าอะไร เอา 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 ลงเลย
สร้างเป็น
บอกว่าให้เข้ากระต่ากับเข้าอะไรแบบนี้เอา
สิบ่ได้ปลูกกล้วยแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เอาสิเอาเพิ่นออกก่อนแบบนี้เอา
สร้างเป็นมารวยเอ้ย
เพิ่นสิออกแล้วไหนเอาเพิ่นสิออกแล้วไหนเอา เอา
อยู่นั่นเลย
เอา เอา
เนาะหน่อกล้วยเราก็สิมีอยู่8หน่อ มีกล้วยน้ำว้าแล้วก็
เพิ่นว่าเอา
กล้วย
ออกใบกล้วยห้องบ่มันจะงาม
ไข่แดงบ่ฮ้องก็ได้
ห้องกันแล้วเนาะไปใส่เลย ออกได้บ่ลูกพี่น้อง
เพิ่นอยากลิ้นในกระต้า
เรียกหัวเพิ่นจิข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาน้องโตเกียวนะพี่น้องโอ้แสดงว่าเพิ่นก็แพงเจ้าของเนาะเพิ่นก็ฮักเจ้าของเลยค่ะ แม่บ่ลูกหึ
เพิ่นจะอยู่ในกระต้าสุดใจแล้วพี่น้องเอ้ย
ตลกมารวยเด้พี่น้องเอ้ย
เนาะก่อนเฮาสิปลูกเฮาก็ได้ตัดอันปลายเพิ่นออก
แม่น
ให้เพิ่นป่งยอดไว
ต้นกล้วยที่ FC เพิ่นฝากมาให้ปลูกตอนนั้นนะ มันก็มีต้นคืนแน่กับต้นตายแน่พี่น้อง
แม่นแล้ว ตั้งจะเข้ากระตาดอก
ไปใช่ป่ะนี่ เฮ้
ขุดก็บ่ได้หาขุดยากพี่น้องเอ้ยมารวยเพิ่นขุดให้แล้ว นี่
โอเคลูกโอเค
ในหนองผักบงเฮานี่กะผักบงกะหลายเนาะแตกยอดแล้วก็มีหอยเด้พี่น้องเอ้ย
ว่าสิเก็บมือใส่ต้มหมี่พี่น้องเลย
เบิ่งทรงคือสิลงเก็บบ่ได้
เพราะว่าน้ำเต็มตะพังเลยเนาะเหือผัดมันนักว่าสิยกขึ้นมานะมันนัก
โดย
ถ้าเอาเหือมาลงนี่คักเลย สำหรับ FC ที่มันแชทมาถามเนาะเย็นนี้กินข้าวกับอะไร มื้อนี้กินข้าวกับต้มหมี่พี่น้องต้มหมี่ใส่ไข่ ว่าสิเอาผักบงไปใส่นี่ คำบยานเปียกนี่ลงไปได้อยู่ได้ ถามว่ามีปิงไหมมี <laughs> เพราะว่า ป้าเพิ่นนะเพิ่นมาเก็บหอยกับสอนกุ้งเพิ่นเห็น ปิงเฮาก็เห็นคือกันนี่หนองกลางนี่พี่น้อง เห็นตัวบักใหญ่เนาะเนาะ
แม่น
พยายามบ่ให้น้ำขังเพิ่นต้นกล้วย
อันนี้คือกล้วยน้ำว้าเนาะที่เราปลูกไป2 ปีที่แล้วนี่แหละ มันก็ใหญ่แล้ว เป็นคู่สะหนองเทิงสุดตัวนี้เนาะ อันนี้เพิ่นก็ขุดได้อันขุมที่5แล้วเด้ อ่ะขุดแล้วก็ไปแล้วบัดนี้เนาะ
ขุดแล้วแล้วก็ให้เจ้านายมาปลูกบัดนี้
โดย เป็นหน่อกล้วยที่บ่นั้น
ไป
เอ้า ยังขุดบ่เลิกบ่ลูก
สิปลูกแล้วลูกเลิกแล้วพอแล้ว
เลิกแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วลูกอย่าออกก่อนลูก
สิข้ามหน่อกล้วยได้บัดนี้
นี่เข้าไปในกระต่ายลูกนี้นี่เข้าไปในกระต่ายเนี่ย
อัน
อ้าว เฮ็ดปันสั่งได้แท้เข้าไปเลยลูกเข้าไปนอนเลยลูก
เข้าไปคือเก่า
เข้าไปนอนในกระต่ายเลย
โอเค เป็นหน่อกล้วยที่เราเอามาจากบ่อนที่บ่อายเพิ่นนั่นเฮ็ดคอกงัวหั้นแหละ
ลูกออกก่อนลูก
เราก็เลยเอามาขยายต่อ
อ้าว ลูกเอ้ยถึกเสียมเลยลูกเอ้ย
อย่าดื้อเด้อเอาเมื่อส่งคืนเด้อ ธาตุพนม ตลาดนัดธาตุพนม
บัดนี้เราสิ พาไปเก็บหมักแตงจริงเนาะเอาไว้ไปกินกับแจ่วปลาพี่น้องนี่ แตงจริงที่แม่เพิ่นปลูกไว้ รสชาติของแตงจริงกะ สิหวานแล้วก็กรอบพี่น้องตัวนี้หน่วยใหญ่พุ่นเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิเอาหน่วยพอดีกิน หน่วยใหญ่เลยไว้ให้เพิ่นซุกแตงจริงหรือว่าภาษาไทยเพิ่นว่าแตงไทยเนาะพี่น้อง
อุ๊ยอุ๊ย
นี่พอดีกินเลยนี่พี่น้องอ่อนๆเลยตัวนี้
อืม
นี่ แตงจริง นี่คือแตงจริง
แตงจริงใจ
ไปใส่เบิดแม่เพิ่นเก็บไปแล้วบ่แม่เก็บแน่แล้วบ่จัก
เพิ่นก็เก็บไปกินกับแจ่วอยู่ได้
นี่
โอเค
ซ้ำนี้พอดีกินเลย
ได้แล้ว2หน่วย ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่เฮาไผสิรับมารวยไปเลี้ยงก็รับพี่น้องเอ้ยดื้อโพดแล้ว
เออได้หน่อยนี่นี่
ไปเออ
อ่อนหวานเลยนี่พี่น้องหวานหวานกรอบๆเนาะ ไปบัดนี้สิพาไปเอาหน่อไม้สังไพรเมื่อไว้เผาสุกเนาะ
โดย
ไป
นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหมากใหญ่ๆ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องมันก็เลยหมากส่ำนี้แหละ เครือก็งามพร้อม
หนองที่เฮาสิมา ตัด ไม้สังไพรหน่อไม้สังไพรเนาะก็เป็นหนองสะหนองลุ่มสุดเลยพี่น้องนี่ บ่อนที่เฮามาเฮ็ดหัวคอกแบะตอนนั้นแหละเนาะ นี่เลย
น้ำหนองขึ้นหลายแล้ว
ขึ้นหลายขนาดน้ำ บาดเฮาขากลับมาสิ ซ่อมต้นกล้วยพี่น้อง เศษมันสิเอาไปให้งัวเนาะ สมุนเฮาก็ไปนำทุกแห่งหน <laughs> ปลอดภัยแน่นอน
มารวยแล่นไวกว่าหมู่
มารวยมารวยมารวย
ปะ ไปเบิ่งหน่อสังไพรนำกันว่าภาษาไทยเนาะเพิ่นเอิ้นว่าหน่ออิหยัง หน่อสีส้มๆดอก มีคายหลายๆแต่ว่ารสชาติอร่อย เห็นบ่
เห็นแล้ว ป๊าด พี่
เดี๋ยวใช้เบิ่ง หน่อขาว นี่
กำลังพ่นดินเลยพี่น้องนี่
หลายได้นี่
เฮาเอามาแกงบางๆแหละ กินกับผักพายพี่น้องผักอันแว่น ต้องจัดแล้วป่ะต้องจัดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
กินกับผักหั้นนะเนาะผักแว่นผักพายโอ้ย ผักพายน้อยนะใครไปเบิ่งบ่ทางนะ
บ่เบิ่ง ไป
เห็นบ่ทางนะ
เบิ่งก่อน ป้าโธ่ หน่อสีส้มๆแบบนี้แหละ
เฮาสิเอาแต่หน่อยาวเนาะเพราะว่าเอาไปเผา
โดย ตัดเลยจ้ะ
โอ้ อ่อนๆเลย อ่อนๆเลยจ้า
มีหนามพร้อม
หนามบ่เป็นหนามหน่อไม้เด้อหนามมัน
หนามอันนี้
หัวพี่น้องเอ้ย
กำลังออก พยายามบ่จง ลำเพิ่นหลายเนาะเพิ่นจากหน่อใหญ่
บ่ได้สิเอาไปแกงพี่น้องเอ้ย แกงกินกับผักพายน้อยก่อนนะ เห็นแล้วอยากเลยแกงใส่ผักขะแยงหอมๆเนาะโอ้
โดย
หน่อใหญ่เนาะ
ใหญ่คักอีหลี นี่หน่อนี่
นี่
อือหือ
นี่นี่นี่ นี่พี่น้องหน่อไม้สังไพรก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยแบบนี่หน่อไม้สังไพรสิเป็นสีส้มแบบนี้เลยพี่น้องนี่ แต่เพิ่นสีคายจักหน่อยเด้อนี่มีเพิ่นสิมีขน นี่ เป็นสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็มีหน่อกำลังขึ้นหลายหน่อเลยเนาะ มื้อนี้เราเอาซ้ำนี้พอพี่น้องนี่เราจะเอาไปเผาสุก ไป
ยังบ่เคยกินจักเทื่อได้อันซุปหน่อไม้สังไพรนี่
มีแต่แม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นได้ให้กินตัวยังน้อย
บ่ จื้อบ่ได้แล้ว แต่ว่าแกงนี่แซ่บ
แซ่บ
เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง
หนัก
ในงัว
หนักอยู่นะ
งัวเราก็สิขังไว้บ่อนนี้เลยเนาะนี่ ให้เพิ่นเล็มกินหญ้าแล้วเราก็ตัดหญ้าให้เพิ่นนำ
ว่าสิพันเอาอันใบกล้วย ส่อมใบกล้วยก่อน
นี่เราตกเหี่ยวตัดใบอ้อยเนาะ ให้งัว
พี่น้องนี่แล้วเพิ่นก็มาเลย ใบกล้วยสิซ่อมออกให้เพิ่นไปว่า ใบที่มันบ่งามหั่นนะให้ต้นกล้วยมันใหญ่ไวเนาะนี่
โดย แบ้ก็เข้าแบ้ลักเข้า หรือว่ามีคนปล่อย
เอากินกิน
บรรยากาศยามแลงๆอยู่บ้านนอกบ้านนาเราก็สิเงียบสงบแหน่จักหน่อย หน่อไม้ก็พอได้กินพี่น้องเราปลูก ไว้2-3 ปีก็ได้กินแล้วหน่อไม้เนาะเราสิพยายามขยายออก ให้ได้หลายๆต้นแล้วก็เอาไปขาย
ขยาย หน่อไม้บงหวานเด้อพี่น้อง หน่อไม้บงหวานนี่คนแบบนิยมกินแต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยมี เฮากะ มีอยู่ประมาณ2ก่อเนาะ
โดย
แกงนี่แซ่บๆหน่อไม้บงหวานแล้วมาเผากินก็แซ่บ
เด้งัวมาแล้ว งัวเฮาโตหนึ่งอะนะพี่น้อง ตาเพิ่นบ่ฮู้ไปถืออิหยัง เพิ่นเป็นตาลอเลยตาที่แบบบ่เห็นหุ่งเลย แม่เพิ่นว่าเครียดหน้าเหี่ยวใส่ตาว่าซั่น ก็บ่แน่ใจ
ไอ้งัวเฮามาเบิดคุโตเลย หญ้านี่เพิ่นก็กินได้หญ้าขิวเป็นดอกนี่
ลงเลยปกไว้เนาะเมื่อวานนี่เนาะ ยังน้อยอยู่เมื่อวานนี้มื้อนี้แหละใหญ่แน่แล้ว อือหือ ยังอ่อนอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวสิ ปะไว้นี่เนาะ เห็ดขาว ออกอยู่อัน ขอนมะม่วง เดี๋ยวเราใช้เบิ่งเนาะ ที่ลงน้อยปกไว้เมื่อวานนี้ <laughs> นี่ ป๊าดโธ่ เต็มขอนเลย เมื่อวานยังดอกน้อยๆอยู่ มื้อนี้ดอกใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราสิกองไว้ก่อน แล้วก็มีตัวอะไรมาแอบกินด้วยนะ นี่ บงกือ เพิ่นออกอยู่ขอนมะม่วงเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะไปให้แม่หวาเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังกิน <laughs> เอาไปเอ๊าะก็ได้ เอาไปนึ่งก็ได้เนาะ ป้าอยู่วังนี้หอยเพิ่นมากินเด้อพี่น้องนี่ หอยอันนี้ บ่ฮู้หอยหยัง พู้ ปานปลูกเอาเนาะ เห็ดขาวหรือว่าเห็ดขอน ที่ฮ้อนๆนี่ เห็ดนี่แหละเนาะออกเนาะ เพิ่นเป็นอยู่เหง้าเพิ่นเลย คันมื้ออื่นนี่บ่สามารถกินได้แล้วได้ เพราะว่ามันสิแก่ ตอนนี้ยังกินได้อยู่ อือหือ นี่ ตัวนี้มีหอยกินไปแล้ว หอยตัวอ้วนกินหมดแล้ว
กวงทอง
อันนี้
กองเงิน กองเงิน กองเงินอยู่พี่กองเงิน แบ้ก็กินงัวก็กิน งัวเฮาตุ้ยได้นี่
ตุ้ยแล้วออกมานาเนาะ
ท้องป่อง ท้องป่อง
กินเลยลูก กินเลย
อันนี้ตัวผู้ กวงทอง เท้ากองกวงทอง
กวงทองกองเงิน
อันนั้นเท้าบุญสู้ เอ้ยนางบ่เท้าเนาะตัวผู้
ตัวที่ว่ารถส้นแหละพี่น้อง ว่าสิหายแล้วเพราะว่ายังเจ็บตีนอยู่ มันเป็นแผลอีกแหละ
เดี๋ยวสิหายามาใส่เพิ่นอีก
ตอนนี้ก็เฮาก็ได้หน่อไม้แล้วก็ได้มักแตงแล้วพี่น้องได้วัตถุดิบแนวกินแลงมื้อนี้แล้วเนาะ
โดย
เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาเนาะ
สบายด
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ี
บ๊ายบาย